นอนหลับแล้วเหรอ สวัสดีจ้า วันนี้พบกันนอกสวน แค่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็เลย มาส่องดูน้องหนู เรามีสมาชิกใหม่ นี่เห็นไหม สมาชิกใหม่น้อยๆ สองตัวนะคะ น้องเพิ่งคลอดสดๆเลยนะคะ ตัวยังเปื้อนเลือดอยู่เลย นี่วันนี้เด็กๆของเราอายุครบสองวันจ้า ดูนางซะก่อน น่ารักกระปุกลุกมาก วิ่งปลอตั้งแต่สองสามชั่วโมงแรกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ดูโตขึ้นเยอะ ขนฟุยขึ้นเยอะมากเลยค่ะ สองวันเท่านั้นเองนะ ขนนุ่มมาก เด็กๆขนนุ่มมาก ยังไม่รู้เพศเลยจ้า ไม่รู้น้องเพศอะไรนะคะ ตอนนี้เสียงดี จุดจิ๊ดจุดจิ๊ดกันน่าดู เอามาให้ชม เอามาให้ชม ตุ๊ปูตุ๊ปู ขนนุ่มมากเลยค่ะ ตัวเล็กมาก อันนี้ ตัวเท่านี้เองนะ อ้าว หนูเพศอะไรลูก หนูเพศอะไร โอ้สั่นสั่น มีขนพองใส่ด้วย น้องขนพองใส่ด้วยเมื่อกี้ ตัวเล็ก ตัวนี้นะ สีเหมือนแม่เขามากเลยค่ะ เนี่ย สีเหมือนชานม ตัวใหญ่เย้ว จ๊ะเอ๋ โอ้ยสั่น <laughs> ตัวนี้สีเหมือนแม่เขาเลยนะคะ ตัวนี้สีเหมือนชานมเลย ว่าไงลูก อืม น่ารักจริงๆดู <laughs> เล่นกล้องด้วย ตัวนี้เล่นกล้องไม่กลัวกล้องเลย ไม่กลัวกล้องไม่กลัวมือเลยนะ หนูน่ารัก หนูเล่นกล้องตัวผู้หรือตัวเมียก็ยังไม่รู้นะคะ ต้องรอให้น้องโตอีกหน่อยนะคะ เนี่ย อุ้ย ตัวนี้ตาดำจ้า พ่อเขาตาแดง แต่ตัวนี้ตาดำนะคะ เพิ่งจะพามาทักทายทุกคนเป็นวันแรกเนาะ อายุสองวันก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับลูกหนูแกสบี้นะจ๊ะ เหมือนแม่หนึ่งตัวเหมือนพ่อหนึ่งตัวนะคะ น้องทั้งสองตัวแข็งแรงมากๆเลยจ้า เล่นกล้องดีมากเลย ไม่ดื้อไม่ซนแล้วก็ไม่ได้ร้องเสียงดังโวยวายนะคะ น่ารักมาก วันนี้ก็พามาทักทายเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแคทต้องเอาเด็กๆไปคืนแม่ชานมแล้วนะ เด็กๆไปหาแม่ชานมกันนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> นอนหลับแล้วเหรอ วันนี้น้องหนูอายุสามวันนะคะ ดูเริ่มกินอาหารกับแม่ได้แล้วจ้า จริงๆเขากินได้ตั้งแต่วันที่สองแล้วนะคะ กินน้ำใน ขวดได้แล้วนะคะ แล้วก็กินหญ้าแบบที่แม่กินได้ ไวมากเลยค่ะ คือคลอดออกมา สองสาม ชั่วโมง เขาก็เริ่มเดินต่อแตะต่อแตะ อาจจะยังเดินไม่แข็งแรงมากนักนะคะ สี่ห้าชั่วโมงก็เริ่มวิ่งได้แล้วเนาะ วันที่หนึ่งที่สองนี่เริ่มกินอาหารตามแม่นะคะ เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มกินแบบมุบมิบมุบมิบกิน หญ้าอัลฟาฟาหญ้าทิโมธีที่ให้ไว้นะคะ <laughs> ดูดูตัวโน้นดิ หญ้าท่อนใหญ่มากแต่นางก็พยายามจะกินให้ได้นะจ๊ะ หนูมากินหญ้าท่อนเล็กๆสิลูก อ่ะ มากินมะละกอนี่อ่ะ มะละกอเนี่ยกินเป็นยัง นี่ หญ้าชิ้นเล็กๆเต็มเลยทำไมหนูไม่มากินน่ะ นะ มากินเร็ว มากินเร็ว ไปเร็ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
ดู ท่านางให้นมลูกสิ นี่น้องกำลังกินนมแม่อยู่นะจ๊ะ ดูท่าชานมเขานอนให้นมลูกสิ วันนี้ ลูกหนูน้อยๆของแคทนะจ๊ะ อายุครบแปดวันวันนี้จ้า น้องก็แข็งแรงดีเหมือนเดิมนะจ๊ะ สามารถกินอาหารได้เองแล้วนะคะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.